สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร 1631 ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา Magic Farm อร่อยติดใจต้องมีไว้ติดตู้ เบร่าร็อกค่าสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจ ชั้น 9 โซนเฮลิกซ์เอ็มควอเทียร์
มาถึงช่วงนี้นะฮะ ได้ข่าวว่าคุณทิพย์เนี่ยไปสอดส่องบ้านเขาเหรอ
ไปดู IG เฉยๆ
นั่นแหละเขาเรียกว่าสอดส่อง
เอาเหรอ ไปส่องดูและเห็นว่าคุณแม่คุณวอเตอร์มาเที่ยวเมืองไทย
ใช่ค่ะ
ยังไงพี่สุมาแบบสู่ขอหรืออะไรยังไงบ้าง
อ๋อ
แน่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 
ไม่ค่ะแค่
ยังไงยังไง
มาเยี่ยมลูกชายมาเยี่ยมเฉยๆมาครั้งที่สองค่ะปีที่แล้วแม่มาเดือนเมษา
ครับ
แล้วเที่ยวนี้มาปีใหม่ให้เย็นหน่อย
อืม แสดงว่าก่อนหน้านี้พี่สุไปเยี่ยมคุณแม่มาก่อนสิ
ไปมาสามครั้งค่ะ
อ๋อก็เลยชวนกันอย่างนี้นะ
ค่ะ
เข้ากันได้ดีเลยไหมคะพี่สุคะ
แม่เป็นคนเขาเป็นครูอ่ะเป็นอาจารย์อ่ะ
อุ้ยก็ต้องกฎระเบียบเยอะสิ
ไม่แต่ง่ายๆคือ
อ๋อไม่เคร่ง
ครูอาจารย์ฝรั่งเขาก็จะแบบฟรีสไตล์นะไม่เหมือนบ้านเราก็จะค่อนข้างขนบมันต่างกันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะง่ายๆสบายๆ
เออ
ก็พาไปเที่ยวเชียงราย
อ่า
เชียงใหม่แล้วก็ไปเกาะเสม็ด
ชอบที่ไหนคุณแม่ชอบที่ไหน
ชอบทุกที่ของเมืองไทยเลย
อื
อ่า
ม
แม่ชอบอาหารไทยมาก
หมอแม่ทานเผ็ดได้ไหมคะ spicy food
โอ้ได้นิดหน่อยนิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
เออ
พาไปที่โคราชด้วยไหมพี่สุ
โคราชเดี๋ยวปีหน้าค่ะแผนไว้แล้วว่าปีหน้ามาจะพาไปเที่ยวโคราชเพราะ
เออ
เมีย
ว่าแม่ของพี่อยากเจอแม่วอลเตอร์มาก
อ๋อยังไม่เจอกัน
อ๋ออยากจะเจอกัน
เขาเคย speak ทาง phone นิดหน่อย
อ๋อ speak ทาง phone ด้วย
เออ
เออตอนปีกายไงแม่วอลเตอร์มาแล้วก็พาไปเที่ยวพัทยาระหว่างที่อยู่โรงแรมอ่ะแม่ก็โทรหาพี่เขาบอกว่าไหนได้ข่าวว่าแม่วอลเตอร์มา
อ่า
แม่วอลเตอร์อ๋อแม่ออกเสียงวอลเตอร์
แม่ แม่วอลเตอร์มาแม่ขอคุยดาแม่ขอคุยด้วย
อ่า เขาคุยอะไรกันจำได้ไหม
อ่า
ก็โอเคแล้วคุยเป็นเหรอ
เออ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 
ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวหลานอยู่ข้างๆให้มันบอก
เออเออเออ
เขาไม่อายนะแม่พี่แบบเขาร่วม
เออ
น่ารักจัง
สมัยมาก
เขาฮัลโหลอะไรไหมฮัลโหล
เสร็จแล้วฮัลโหล ตอนแม่เตอร์ก็บอกฮัลโหล
อ่าแล้วเงียบกันไปแป๊บหนึ่ง
แม่เตอร์ก็ถามว่า how are you
เออ
แม่เรา
ทางเราอ่ะ
อะไรวะ แม่แต่
ใครหาวะใครหาวะเออเออ
หันไปแต่พูดภาษาโคราชนะ
ฮะ
ไอ
<laughs> ใช่
เออ
เขาก็บอก how are you แม่บอกไอ หมายถึงอะไรเหรอ
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้แค่นั้น
เออสรุปว่าคุยกันรู้เรื่อง
แต่ แค่นั้น
เออแสดงว่าเข้ากันได้ดีนะ
ก็น่ารักค่ะแม่พี่ครอบครัวพี่นี่เขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วกับการที่พี่จะเลือกใครมาแค่ลูกสาวมีความสุขเขา happy
อ๋
โอ้
เหมือน
อ
ดีเลย
เราเพราะว่าเราถ้าพ่อแม่ลูกเพื่อนๆทุกคนที่เรารักมีความสุขเราสุขยิ่งกว่า
อ
ครับ
พ่อแม่เหืมือนกันเขารักเราเรามีความสุขเขาก็สุขยิ่งกว่าเหมือนกันนะคะ
ม อ่าเออ
งั้นในอนาคตจริงๆแล้วนี่มีโอกาสที่จะโยกย้ายถิ่นฐานไปที่เนเธอร์แลนด์ไหมฮะ
พี่คงไม่อะเพราะว่างานของเรามันแบบเนี้ย
อืมอืม
ฐานของเราอยู่ที่เมืองไทยการที่จะไปทำมาหากินอยู่ที่โน่นมันค่อนข้างยากนอกจาก อาจจะไปทำ business หรืออะไรสักอย่างธุรกิจอะไรสักอย่างซึ่งพี่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรตรงนั้น
ค่ะ อ่า
สองหนุ่มนี่แหละอยากไปเรียนเมืองนอกไหม
อยากครับ
เออไปไหมเนเธอร์แลนด์ไปไหม
ก็ได้ครับอยากไป
เออ
<laughs> เนเธอร์แลนด์ก็ยังไม่เคยไปแต่ว่าตอนนี้ก็เรียนอยู่เมืองไทยแต่ว่าเวลาช่วง summer ก็ส่งเขาไปทำงานอยู่
อืมค่ะ
อ๋อเหรอ
ไปทำงานอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเคยไปแล้วเหรอ
หาประสบการณ์ค่ะคนเล็กไปแล้ว
เออเป็นไงตอนไปรู้สึกเป็นไงบ้างอยู่ได้ไหม
ก็อยู่ตอนนั้นไปผมไปคนเดียวนะก็
เออ
ว้าเหวนะ
โอ
เออ
คนเดียว้เงาเงา
เอาแล้วทำไมฮีโร่ไม่ไปด้วยอ่ะ
ผมไปปีนี้ครับ
อ๋อไปปีนี้
เที่ยวไปปี
ไปกัน
อ๋อไปด้วยกันแล้วไปด้วยกันปุ๊บก็ปล่อยแม่ไว้ที่นี่เลย
ครับ
เออ
หัวเราะเนี่ยห่วงลูกชายแน่ๆบอกเลย
เนาะแล้วมีห่วงไหมมีสาวๆอะไรที่เข้ามาพี่สุดู ด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะเรื่องส่วนตัวพี่จะไม่ยุ่งคือคบกันเราแค่คอยบอกเขาว่าตอนนี้ยังเรียนอยู่ให้ดูแลให้ควบคุม
เออ
ครับ
เรื่องปัญหาที่จะเกิดมาแค่นั้นเองให้ดูแลทั้งตัวเราแล้วก็ฝ่ายหญิงด้วยเพราะว่า
อืม
ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมา
อืม
มันเสียหายทางฝ่ายหญิงเขามากกว่าเราอะไรเงี้ย
ก็คือสอนลูกให้รู้จักป้องกันน่ะว่างั้นเถอะเพราะว่าสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
ใช่แล้วก็ แล้วก็จะคบใครอะไรก็ขอให้เป็นคนดีแค่นั้นแหละ
แล้วสองหนุ่มเขามีแฟนไหมคะ
ครับ มีก็ไม่บอก
เออมี
ไอ้มี
อ่า
บอกเลยเว้ย
สวยป่ะ สวยป่ะ
สวย
สเปคด้วยอ่ะสเปคฮีโร่เป็นไง
สเปคผมไม่ชอบแบบเรียบร้อยครับผมชอบลุย
เฮ้ยเขาชอบลุยๆ
เ
เนี่ยต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้แล้วยังไงอีกแล้วยังไงอีกพูดมาเรื่อยๆพูดมาเรื่อยๆ
ๆลุยๆลุยๆเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแม่ด้วย
เหมือนแม่ ไปทำตัวดำไปทำตัวดำ
แล้วไปเสริมโหนก ไปทุบจมูกออก
อ๋อชอบลุยๆนี่แสดงสเปคต้องคล้ายๆเหมือนคุณแม่เลยดิ
รู้
ใช่ครับใช่
เออเนาะกากันหน่อยสู้ชีวิตลุย
เออ
ทนทนน่ะรุ่นแบบหนาน่ะ
ๆโอ้ยพี่บอกให้พี่แนะนำทริปนี่อยู่บ้านนี่แบกข้าวสารเป็นถังๆเลย
เออเออ
เออ
เออเออ
อ่ะแล้วเราล่ะเราล่ะเราล่ะ
ลาก
ผมชอบคนแก่กว่า
เออเฮ้ยเฮ้ยเข้าทาง
ผมชอบคนแก่กว่าอันนี้คือยังไง
เข้าทาง
คือ
คือแบบเห็น
อายุมากกว่าเราอะไร
เออ
ครับอายุมากกว่า
เงี้ย
สักประมาณกี่ปี
ก็
12 ปีไหวไหม
นี่20 ปี
มันก็เยอะไปมันก็เยอะไปยังไงแค่แก่กว่าเหรออย่างเดียวเลย
ก็ นิสัยดีอะไรอย่างเงี้ย
นิสัยดี
แบบเข้ากันได้มาก
เหรอ
แต่ก็คือว่าคือต่างคนต่างก็ดูแลกันและกันแต่ว่าก็ปล่อยให้ทุกคนได้มีชีวิตเป็นอิสระของตัวเอง
ใช่ค่ะบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของความรู้สึก
ครับ
ของเขาเราแค่ดูแลห่างๆเขามีความสุขเขา happy เราก็ happy แล้วเขาทุกข์เขามาคุยเราก็คุยแล้วก็คอยคือไม่ใช่ว่าปล่อยซะจนไม่ดูอะไรอ่ะ
เออ
คือแบบดูว่าโอเคลูกเขาโอเคไหมแล้วแฟนเขามาทำอะไรควรไม่ควรไหม
อืม
อันนี้เรื่องสำคัญเราต้องคอยบอก
แต่หนูเห็นพี่สุแล้วหนูว่ามีความสุขนะคือเป็นผู้หญิงแล้วหนุ่มๆสามคนคอยดูแลแล้วทุกคนดูเชื่อฟังนั่งเงียบ
ใช่ จริง
โอ้โหแล้วที่บ้านนี่เพื่อนๆเขามาทีแบบเป็นสิบอ่ะผู้ชายทั้งนั้น
จริง
เออ
เออเอาจริงนะผมบอกให้คือผมว่าณวินาทีนี้เลยนะ พี่สุเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉา
อืม
ไม่ว่าในอดีตจะผ่านพ้นเรื่องราวอะไรมาก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้คือผมดูจากลูกชายสองคนนะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยสเปคที่เขาอยากได้ เขาอยากได้เหมือนแม่เลย น่าอิจฉานะพี่
อืม
เออจริงๆแน่โดยการคนที่มาดูแลพี่สุก็เป็นคนที่ดูแล้วรักพี่สุมากนะฮะ
<laughs>
เอ๊ะ
ก็ผมว่าจะต้องเป็นครอบครัวที่แข็งแรง
เออ
แล้วก็อยู่กันแบบ happy อย่างแน่นอนในอนาคตนะ
จ้า
นะ
ฮะ
นะมีอะไรที่พี่สุอยากจะบอกไหมคะ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยบางทีอาจจะมีความรักนะ ไม่ว่าจะกับคนต่างชาติ หรือว่ากับคนที่อายุแตกต่างกันมากๆ มีเคล็ดลับหรือมีอะไรไหมพี่สุในการที่จะดูแลความรักตรงนี้
พี่ว่าคงไม่เรียกว่าเคล็ดลับอะนะแต่ว่ามัน เป็นความรู้สึกที่พึงกระทำมากกว่า
อืม
ครับ
เหมือนกับแบบว่าคนต่างชาติหรือคนไทยก็แล้วแต่ถ้าเผื่อว่าเรามีความมีใจให้กันจริงๆนะมีความจริงใจให้กันและกันเนี่ยหรือว่ามันจะเป็นจุดที่แข็งแรงมาก
อืม เออ เออ
ถ้าเรารักกันจริงๆนะคะไม่ว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาจะใหญ่แค่ไหนจะปัญหาอะไรก็แล้วแต่แม้แต่เรื่องภาษาก็ไม่ใช่อุปสรรคเลย
อืม
อืม
บ้านเราก็เหมือนกันคนไทยเราก็เหมือนกันแต่ว่าคือถ้ารักกันเข้าใจกันเนี่ยมันจะมองข้ามปัญหาทั้งหมดมันจะพยายามจูนพยายามช่วยกันแก้ไม่หนีปัญหาเหมือนไม่พยายามที่จะอยู่ด้วยกันอ่ะ
อืม
อืม
คือคนเราถ้าจะอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะต้องพยายามแก้ทุกอย่างเพื่อเดินไปด้วยกันให้ได้ไกลที่สุดนะคะ
อื
จ้ะ
มนะ
นะฮะก็คือรวมๆก็คือคนเราจะคบกันมันก็ต้องเปิดใจแหละนะฮะ
เออ
ค่ะ
ต้องรับด้วยต้องส่งด้วย
ค่ะต้องรับต้องส่งต้องยอมต้องชนะบ้างแพ้บ้างคือมัน
อืม
เออ
เหมือนทุกอย่างอ่ะ
อืม
ต้องยอมบ้าง
เออมีเคยยอมไหม
นะฮะ
เคยงออื
มีทะเลาะกันไหม
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ม
อะไรนะ
we never fighting นะ
อืม
No.
ไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะไม่เคยทะเลาะ
เออ พอเขาจะเริ่มอ้าปากจะทะเลาะปุ๊บปวกอย่างนี้เลยใช่ไหมไม่ทันได้พูด
ไม่หรอกมันก็ไม่ยังไม่มีเหตุอะไรที่แบบทำให้เราต้องทะเลาะกันนะวันนี้นะคือมันก็ราบรื่นด้วยดีทุกอย่าง
เออ ค่ะ
คุณวอเตอร์ฮะมีอะไรอยากจะพูดกับ คุณสุนารีไหมครับ
No, it's okay. ชอบเมียเก่าแก่
โอเค
อะไรนะ
ชอบเมียเก่าแก่
ชอบเมียเก่าแก่
เก่าแก่
ชอบเมียเก่าแก่ไม่เป็นไรงั้นยูก็เอาเมียเก่าเก็บไปแล้วกัน
นะก็เป็นความน่ารักนะโอ้
เออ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 เอาสองหนุ่มฮะห่วงอะไรคุณแม่บ้างทิ้งท้ายกันหน่อย
เป็น
ก็ห่วงเวลาขับรถไปทำงานต่างจังหวัดคนเดียวอะไร
เออแม่ขับรถเร็วไหม
เร็วนะเวลาทำเวลา
กรุงเทพเชียงใหม่4 ชั่วโมงครึ่ง
เฮ้ย น่ากลัวมาก
โอ้คราวหน้าไม่แนะนำให้ไปคนเดียวเอาลูกเทพนั่งไปด้วยจะรู้สึกคุ้มครองและปลอดภัย
โอ้
เรานี่นะ ทิปนะ
เดี๋ยวก็ไปเหยียบเบรกอีก
นะ
ไอ้
ลูกเทพ
อีกหนุ่มนึงนะฮะห่วงอะไรคุณแม่
ก็สุขภาพเลยบางทีทำงานไปกลับดึกๆแล้วก็ต้องตื่นเช้าไปอีกงานเลยก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพแม่
อืม เออ นะ
เออผมอยากเห็นภาพอะไรรู้ไหมผมอยากเห็นผู้หญิงคนหนึ่งโดนผู้ชาย3คนเนี่ย
อ่า
รุมกันหอมแก้ม
โอ้โห หมายถึงว่าจะให้ทั้งสามคนนี้หอมทิพย์เหรอคะ
โอ้ย
เอานะอ้าวพี่สุนะคะอ่ะใช่ไหมได้หอมแก้มแสดงความรัก
จ้ะสามคนอ่ะไปสิ
อ่ะเชิญเชิญ
มา
อาจารย์จ้ะ
เชิญเชิญเชิญครับ
มา
แสดงความรักกับคุณแม่
together นะ together wait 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 wait
หน่อยไป
ค่ะ
เอ้
โอ้
ขอบคุณค่ะ
นะสามคนนะพี่ก๊อฟไม่เกี่ยวนู่น
น่ารัก อ
เอือ
ม อืม
อืม
ไอ
โอ้
เอาวอเตอร์ทางนู้นด้วย
เออ
เดี๋ยวก็เคลิ้มหรอก
นะอ่ะให้พี่สุฝากผลงานทิ้งท้ายไว้กับคุณผู้ชมสักหน่อยค่ะ
ค่ะก็ต้องขอฝากผลงานไม่ว่าจะเป็นงานแสดงงานเพลงถ้าจะมีออกมาก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะช่วงนี้จะมีละครหลายเรื่องอยู่ฝากด้วยแล้วกันนะคะ
ครับ
นะ
นะครับ
แล้วก็มีของที่ระลึกนะคะที่จะมอบให้กับพี่สุด้วย BB Care สวยอยู่แล้วให้สวยขึ้นอีกนะค
โอ้ขอบคุณค่
โอ้โ
ะ
ะ
ห
ผิวขาวใส
อันนี้ดีนี้ดีนี้ดี
และสำหรับแฟนๆนะคะของพี่สุวันนี้ก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมคุยยกบ้านนั่นคือโอ้โห
ถ้วยกาแฟของ Harley Davidson
นี่เป็นไงล่ะคุณผู้ชมแฟนๆพี่สุนะคะสามารถที่จะเข้าไปลุ้นรับของรางวัลได้นะคะในแฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์ของ Rainbow Media ด้วยค่ะ
ขอย้ำนะครับนี่คือแก้วของแท้เลยนะของฮาเล่นะฮะซื้อที่สำเพ็ง
ของแท้ค่ะ ไม่
ไม่มี
ไม่มีอเมริกานี่
ต้องซื้ออเมริกาเท่านั้น
แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะสถานที่ค่ะร้าน The Shop โซน Helix M Quartier ชั้น 9 นะคะอาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยไม่อร่อยหมดเลยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่สุด้วยนะคะขอบคุณวอเตอร์ด้วยนะคะน้องอาร์เธอร์ฮีโร่นะยกกันมาทั้งครอบครัวเลยจริงๆพี่ก๊อฟขอบพระคุณด้วยนะคะ
อร่อยมาก ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ความหมั่นไส้2 สัปดาห์นะคะแล้ว
คอยกัด
เหรอ
เดี๋ยวมาอีกไหม
มันไส้เลยเหรอดูเขาพูดอย่างนี้กับผมคุณผู้ชม
แล้วมาอีกไหมคะมาอีกนะคะ
ได้สิทิปขาดของ
นะคะและแน่นอนค่ะขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณ True Move H ที่ 1 4G เน็ตบนมือถือแรงสุด ครอบคลุมสุด 77 จังหวัดทั่วไทย ไมโมธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอนแจ้ง ง่าย ในแอปเดียว บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ทาจิมะ ร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น หนึ่งเดียวในเอ็มควอเทีย สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น 8 โซนเฮลิกซ์เอ็มควอเทีย
แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ค่ะวันอาทิตย์หน้า 10:30 น.วันนี้พวกเราทุกคนลากันไปก่อนกับรายการ
คุยยกบ้านสวัสดีครับ
คุยยกบ้า นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการได้ในเว็บไซต์ rainbowmedia.co.th
แล้วแบบนี้จะมาเป็นโปรโมเตอร์เนี่ยพี่โอต้องศึกษาจากไหนยังไงอะคะ
ค่ะ จนบัดนี้ป้าเขาก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าอยากจะให้เขามาทำนะเพราะเขารู้ว่ามันเหนื่อย
ครับ ไม่ซ้อมเลยอะไรเงี้ยขัดขืนคำสั่งคุณโอ
ก็ครั้งหน้ายังอยากชกมวยอีกไหม เอ้ยฝรั่งมาชนะคนไทยถึงขนาดที่ว่าทรงชัยขายชาติ
ครับ